อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
พระเหตวา
พะเหตวะ
ปภาเชทะ
ปภาเชทะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
ปัจจิ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
พระเหตวา
พะเหตวา
ปภาเชทะ
ปภาเชทะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจจิ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
เอตาอิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
พระเหตวา
พะเหตวา
ปภาเชทะ
ปภาเชทะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
เอาพามาถวายพามาถวาย
ไป
เข้ามา
เดินไปคุกเข่าเดินเข่าไป
ไปกราบลงข้างหนึ่งกราบลงข้างหนึ่งเอ่อว่าต่อเงยขึ้นเงยขึ้นสัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณัตถายะ
ปรณัตถายะ
เอตัง
เอตัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
พัตตวา
ปภาเชทะ
ปภาเชทะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
เอตัง
เอตัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
พัตตวา
ปภาเชทะ
ปภาเชทะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
เอตัง
เอตัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
พัตตวา
ปภาเชทะ
ปภาเชทะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะ โจ
ตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
อ้าวที่นี่จะเจอหนาวแล้วถอดเสื้อออกกิน
อืม
หนาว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 
กองไว้ข้างหลัง
เอากองไว้ข้างหลังเลย
มานะซอยกัน
มาได้เราถอดเสื้อไหมวางไว้ตรงบนนี้จับไว้
สบายอยู่คนเดียว
การุญยัง
การุยัง
ปัตตวา
ปัตตวา
ติสรเนนะสหะ
อิสระเนนะสห
วิลานิ
อิรานิ
เททเนพันเต
เทเนปะเต
นั่งเขาลงอหังพัน